สวัสดีค่ะ ปลายทางนครพนมนะคะกำลังขึ้นรถนะคะ คันนี้นะคะจัดส่งถึงพรุ่งนี้ช่วงเย็นนะคะ ราคาจบไปที่ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ กำลังขึ้นนะคะ
กูมาไว้สิสูดอกไม้กูกูลืม
โอ้ที่ทำไมมึงครับ
เป็นยังอีกรถนะฮะ พักรถใช่ไหม
ถอดได้
นี่ก็พงเข้าแล้วนี่
นี่ไม่พง
พูดแล้วนี่ ดิ
อาข้าวข้าว
ถ่ายรูปให้หน่อย
ไหนยังไม่มีป้ายทะเบียนเหรอ พี่แกจะคิดสาบานพี่แกสาบานเร็วเร็ว เอาไปลูกไปก่อนเร็วเร็ว
เบาๆเด้อแม่เด้อ
เอาน้ำให้แก
ที่เป็นยางก้อยสตาร์ทเมื่อกี้นี่ มันยังหมดสตาร์ทซื้อ
โอ้ยสิเติมให้ดอกน้ำมัน
ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง
ไปไปไปอ้อมบ้านนึงอ้อมบ้าน
เสียงมันธรรมดาไม่ได้แต่ง
ไปบิ๊กแต่เสียบคู บ้าบิดเตะใส่ตะล้อม ไปแล้วไปแล้วโอ้ค่ะค่ะ
เสียงมันนิ่มดีเลย เสียงผู้ดีแล้ว
เสียงบ่ดังปานใดเนาะ
สมบูรณ์มากเราจะแต่ง
เขาบ่ได้ยินโตดอกนุ่ม เขาบ่ได้ยินโตดอก พูดพูดพูดร้องแล้วพูดนะ
เขาจะแต่งก็ใส่โท
เสียงหนุ่มนิ่มอยู่โอเคอยู่
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม
แม่อย่างบัดนี้เจ้าเล็ก เจ้าเล็ก นะคะค่ะอย่าได้เล็กค่ะ มาค่ะ ก็สุมาจ้องเบิ่งบะ บ่จ้องมันบ่เห็นเด้อเล็กค่ะเด้อ
เก่งถึงเจ้ากระจาย
ถูรถดาดา
เอ้มาถึงแล้วเอ้
โอ้หนาวหน้าโอ้
เดินไปอีกเดินไปอีก
ยังดูไปบ่ได้ยิน เบิ่งรู้นี่มารับรถ แม่แม่ยา
แม่นี่เขาแม่ยานางนี่บ่แม่เขาสิมาเอาเล็ก
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค